สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักนะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้ ความรักของราศีหรือ ลัคนาเมถุนนะคะ เช็ค energy หน่อยนะคะ โอ้โห ดูสิคะ มีเรื่องของ หนังสือที่ปิดจบไปนะคะ อาจจะเป็นบทเก่าในเรื่องความรัก อ่า เป็นรักครั้งก่อนที่ มันจบไปแล้ว เราเรียนรู้ เราได้บทเรียนมานะคะ แล้วเรารู้สึกว่าโอเคละ ตอนนี้เราพร้อมที่จะเริ่มบทใหม่ เปิดหนังสือเล่มใหม่ขึ้นมานะคะ คือหนึ่งมันสบายใจกว่า สองมันทำให้เราเริ่มรู้สึกรักตัวเองและรู้คุณค่าของตัวเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามีคนที่รอเราอยู่เป็นความหวังของเราเลย คือเหมือนกับ เป็นลักษณะเนื้อคู่หรือคนที่จะเข้ามาเพื่อ ช่วยประคับประคองเราให้เราตั้งหลักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อารมณ์ความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน คือมันจะไม่ใช่แค่ เข้ามาเพื่อ ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้อย่างเดียว แต่เขาเข้ามาเพื่อ nourishing หรือว่าทำให้เรามีความสุข ทำให้เรารู้สึกดีด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นลักษณะของ soulmate energy นะคะ ในเดือนนี้ต่อเนื่องนะคะ จากกรกฎาคมที่ผ่านมาก็หลายคนยังได้รับอิทธิพลของ Mercury Retrograde นะคะ หรือว่าดาวพุธที่เดินถอยหลัง นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ เรารู้สึกว่า อ่ายังไงดีอะ มีปัญหา นะคะ เหมือนมาถึงจุดแตกหัก กับใครบางคน หรือว่าอยู่ดีๆเขาก็เงียบหายไป หรือเป็นลักษณะ ไม่เข้าใจกัน เหมือนทุกอย่างมันพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตาเราเลย เออแต่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ รู้ตัวอีกทีก็คือมันจบแล้ว หรือมันมีปัญหามากๆแล้วค่ะ ตรงนี้มันทำให้เราเจ็บปวดมาก สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ รู้สึกไม่ดีเลย อืม ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ นะคะ ทั้งๆที่ตอนแรกมาดีมากถูกไหมคะ แต่ว่าตอนนี้คือมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่ดีๆก็ มีเรื่องมีราวกันแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยกันมาก่อนนะคะ ยังไงอิทธิพลของดาวพุธที่เดินถอยหลังตรงนี้เนี่ย มันจะ ส่งผลให้เราต้องทบทวนความสัมพันธ์อยู่แล้วนะ แต่เดี๋ยวประมาณวันที่ สิบห้า สิงหานะคะ ก็จะเริ่มคลี่คลาย เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับราศีหรือลัคนาเมถุนค่ะ มาดูกันเนาะ King of Cups, Five of Wands, Knight of Cups, The High Priestess, Two of Pentacles, The Sun, Knight of Pentacles, Knight of Wands, King of Swords, Eight of Cups, Bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Queen of Pentacles อือฮึ เอาละค่ะ ตรงนี้อาจารย์พูดเลยนะว่า มันต้องมีเรื่องมีอะไรสักอย่างที่ เราอะ กำลังจะเปลี่ยนไป ในแง่ของ ธุรกิจ การงานหรือการเงินหรือว่ามันกระทบมาถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ตรงนี้ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องไปอยู่ไกลหรือเปล่าไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนน่ะ เออมันเหมือนเราต้องไปหาเงินนะคะหรือเขาก็ได้นะ คือมันเป็นลักษณะคนรักที่อยู่ต่างถิ่นหรืออยู่กันคนละที่มีโอกาสที่จะต้องแบบ แยกจากหรือว่าอยู่พลัดถิ่นกันอยู่แล้วแบบเหมือนกับเขาเป็นคนอีกที่หนึ่งแล้วเราอยู่อีกที่หนึ่งเป็น long distance อย่างนี้ก็ได้ อาจารย์ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มันดูเหินห่างด้วยสำหรับบางคนนะอาจจะมีเรื่องมาจากความขัดแย้ง ทะเลาะนะคะหรือว่าไม่ค่อยคุยกัน เข้าใจกันผิด นะมาจาก เอ่อเขาเรียกอะไรอะ miscommunication นะคะเป็นการเข้าใจผิดจากการสื่อสาร อืม ตรงนี้เนี่ยมันทำให้บางคนเนี่ยถึงกับ แยกเลยไม่คุยกันหรือเงียบ นะคะเขาอาจจะไม่ชอบคำพูดบางอย่างของเราหรือเราเองก็ได้ที่รู้สึกอย่างนั้นคือ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก นะคะ คือต่างคนต่างตั้งการ์ดใส่กัน นะ King of Swords คือมีภาวะที่ ระวังกันตั้งกำแพงใส่กันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ จนเกิดเป็น ความรู้สึกที่อยากจะ เงียบ อืม เงียบกันไปก่อน ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าทะเลาะกันนะ มีปัญหากันนะ มันดูแล้วมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการปรับความเข้าใจนะคะ ในช่วงนี้คือ อย่าปล่อยให้ เข้าใจกันผิดเนิ่นนาน อืม หนึ่งเลยนะ มันไม่มีประโยชน์นะคะ ที่จะ ทะเลาะกันใช่ไหมคะ สองนะคะ ก็คือว่า ทั้งเราทั้งเขาเนี่ยยังเหมือนกับ มีโอกาสที่จะ กลับมาเจรจาหรือพูดคุยเพื่อให้เกิดเป็นความสมานฉันท์ได้ มันดูแล้วเนี่ย สองคนเนี่ยเหมือนลังเลว่า เอ๊ะ เขาจะติดต่อมาไหม หรือเราควรจะทักไปก่อน นะ มันดูแบบเหมือน playing mind game เล่นเกมจิตวิทยากันอยู่เงี้ย โดยที่ไม่จำเป็นไงใช่ไหมคะ คืออาจารย์รู้สึกว่าต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกัน แต่พอถึงเวลากลับ ไม่พูดกัน มันก็ทรมานทั้งคู่นะคะ มีอะไรก็หันหน้าเข้าหากันดีกว่า อาจารย์รู้สึกว่า คนคนนี้เขาพร้อมจะเข้าใจหรือว่า เขาอยากที่จะปรับความเข้าใจกับราศีเมถุนนะ แต่แค่อาจจะมีบางคำพูดหรือบางประโยคของเราที่มันทำให้เขาหยุดชะงักไป ตรงนี้เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายง้อนะคะ ถ้าโกรธกันหรือทะเลาะกันอยู่ อืม เราบอกเราไม่ง้อหรอก <laughs> อ่า แล้วแต่ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอีโก้ของทั้งสองคนเลย แล้วอาจารย์ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่นะคะ อาจจะแบบ เอ่อ มีความลับต่อกันหรือไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา จนทำให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าความสงสัย ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือดูแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้ เรารู้สึกตัวว่า เนี่ย มันไม่ตอบโจทย์สำหรับเราอีกต่อไปก็คือ บางทีเราเห็นเขาแล้วเรารู้สึกว่าเรา ไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้วเราเคยทำเพื่อคนคนนี้ได้ทุกอย่างเราเคยแบบทุ่มเททุกสิ่งอย่างเพื่อนางแต่ว่า พอถึงเวลาจริงเรากลับไม่ได้อะไรกลับมามันเหมือนกับมันเป็นความรักที่หนักข้างเดียวหนักมาที่ข้างเราเนี่ยที่ put effort หรือใช้ความพยายามหนักมากๆแล้วเรามาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเราต้องการเป็นอิสระก็คือบางครั้งเนี่ยการ ถอยออกมาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แย่ เสมอไปนะคะตรงนี้เราเริ่มรักตัวเองเราคิดได้แล้วเราก็กลับมารักตัวเองเนาะคือมีจุดที่เราจะรู้สึกเห็นคุณค่า ในความรู้สึกเรามากขึ้น เราจะ respect หรือเคารพตัวเราเองมาก ก็คือหลังจากนี้เนี่ยอาจารย์ว่ามันจะมีเหตุการณ์หรืออะไรที่ทำให้ คนคนนี้เขาเห็นแสงออร่าที่ออกมาจากเรา ก็คือเหมือนกับ เขาจะ respect หรือเคารพเรามากขึ้นด้วยนะคะ เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยใช้คำพูดอะไรที่แบบดูไม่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 แคร์ไม่ไม่ได้เอาใจใส่ความรู้สึกเราเท่าไหร่ แต่คราวนี้อาจารย์ว่าเขาน่าจะเปลี่ยนไป เพราะว่าเราเริ่มที่จะแบบถอยออกมา เออเหมือนเราเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่ดีกับใจเราเลยนะคะ เออถ้าใครที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยไพ่บอกว่า very soon นะคะ ก็คือตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าจะเอาอย่างไร ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมาถึงเราได้ในเร็ววันนะคะ และมันมี ความที่เราเนี่ยเป็นคนน่ารักเป็นคนดีนะคะ เราสมควรได้รับความรักที่ดีๆเหมือนกันนะ You deserve love. You are lovable นะคะ อืม มันเป็นเรื่องของความรักที่ดีต่อใจ ความรักที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยให้ภาพเล่าเรื่อง นะคะ คือถ้าเกิดเราให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งได้เนี่ยก็จะดีก็คือ มองดูเขาในด้านดีบ้างนะคะ ลองดูว่าคนคนนี้ มีอะไรที่ดีต่อใจเราบ้าง ถ้าสัญชาตญาณของเรายังบอกว่า ให้ไปต่อ อย่าเพิ่ง give up นะคะ หรือยอมแพ้กับเขา นะคะ อันนี้มันก็ถือว่า มันมีลุ้นนะ ว่าอาจจะไปกันได้จนถึงฝั่งฝันนะคะ wedding ไพ่แต่งงานขึ้นมาแล้วค่ะ หรือใครบางคนที่ตอนนี้มี แต่งงานหรืออยู่กินนะคะ กับใครอยู่นะ ถ้าสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอเนี่ยอาจจะมาสั่นคลอนถึงชีวิตคู่หรือการแต่งงานของคุณอยู่ก็ได้ ซึ่งมันทำให้คุณกำลังตัดสินใจลำบากมากๆ ว่าจะต้อง เอาอย่างไรต่อดี คุณจะเลือกเดินทางไหนดี คืออันนี้คือคำถามของคุณในใจที่กำลังมีอยู่ณตอนนี้นะคะ คือหลายคนเนี่ยจะรู้สึก เหนื่อย นะกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า มันดูแล้วคนคนนี้เขามองไม่เห็น คุณค่าบางอย่างในตัวเรา ที่มากพอ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อแค่ไหนในตัวเขาด้วยนะคะ เราเชื่อมั่นในตัวคนคนนี้แค่ไหน และให้ฟังเซนส์ของเราให้ดีว่าสัญชาตญาณเราว่ายังไง เกี่ยวกับการเดินหน้าต่อ หรือพอแค่นี้นะกับความสัมพันธ์นี้ คืออาจารย์ว่าคนที่เป็นคนคุยเนี่ย เหมือนเขาไม่ชัดเจนเลย เขาไม่ให้อะไรที่มันจับต้องได้กับเรา และตรงนี้เราไม่ควรได้รับแบบนี้ไง คุยกันมาตั้งนานแล้วยังไม่มีสถานะ มันก็ไม่ใช่นะคะ คือมันเหมือนกับเนี่ยต้องระวังเรื่องรักซ้อน รักสามเศร้าหรือโป๊ะแตกความจริงปรากฏให้เราเบิกเนตรนะคะ ได้รู้ความจริง คือเขาอาจจะคุยซ้อนหรือคบซ้อนกับคนอื่นด้วยแล้วดูเนี่ยไพ่ต่อมาคือ The Tower เลย ความจริงปรากฏออกมาแบบเนี้ย นะคะ ถามว่าเรากับคนคนนี้ยังจะไปกันต่อได้ไหมอะ ดูแล้วเขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรบางอย่างนะ ถ้ายังอยากที่จะมีเราอยู่ในชีวิตนะคะ เพราะว่าเราเตรียมแก้วแล้วเราเตรียมตัวจะไปอยู่แล้วค่ะ คือมันดูแล้วนี่ไงคะ เราเตรียมจะหย่า เราเตรียมจะเลิก เราเตรียมจะ เดินออกมาละ แต่เขาดูไม่อยากจะสูญเสียเรา แต่ตัวเขาเองยังอาจจะมีตัวเลือกเยอะมาก หรือคุยกับคนหลายคนอย่างเงี้ย หรือเจ้าชู้ไปทั่วนะคะ เขาจะพยายามติดต่อเราในท้ายที่สุด แต่เหมือนกับว่าความพยายามของเขาเนี่ยมันดูไร้ค่ามากสำหรับเรา เพราะเราเสียดายความรู้สึก ที่เราให้ไป ทุกอย่างที่เราทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้มันตอบแทนเราอย่าง ไม่เหมาะสมนะคะ มันทำให้เราต้องกลับมา The Star เนี่ยคือฮีลใจตัวเอง ฟื้นฟูบำบัดเยียวยาอารมณ์ความรู้สึกของเรา เพราะว่าเราเจอมาหนักเราเจ็บมาเยอะ และคราวนี้เราจะปิดหนังสือเล่มนี้ ไปตลอดกาล เพราะเราเบื่อแล้วนะคะ กับความ นิสัยไม่ดีในบางอย่างที่เขาเป็น และเป็นอยู่ซ้ำๆซากๆ เหมือนกับเขาไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรเลย พูดง่ายๆ เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ ว่าเขาผิดอะไร อืม คนแบบนี้น่ากลัวนะคะ บางคนหนักกว่านั้นอีกโทษแต่คุณ <laughs> อันนี้หนักมากนะคะ อาการหนักแล้วค่ะ นะ ระวังพวก narcissist นะคะ คนที่เอาแต่ใจหลงตัวเองหรือว่า เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะ แล้วก็ blame นะคะ คนอื่นนะ ตัวเองดีสุดแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือ เราไม่สมควรได้รับการปฏิบัติที่ไม่ทนุถนอมจิตใจเรา คนที่จะอยู่กับราศีเมถุนได้เนี่ย เขาจะต้องรู้คุณค่าของราศีเมถุน และปฏิบัติกับราศีเมถุน กับหัวใจของราศีเมถุนอย่างดี ทนุถนอมดวงใจดวงน้อยๆนะของราศีหรือลัคนาเมถุนให้ดีค่ะ โอเค ยังไงรักตัวเองให้มากๆ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ หากสนใจนะคะ จะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทาง ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่อยากจะ ปรึกษาอาจารย์นะคะ ในเรื่องของ ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะ เบอร์โทรศัพท์ หรือเลขทะเบียนรถนะคะ หรือว่าฤกษ์มงคลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฤกษ์ ขึ้นบ้านใหม่ ฤกษ์ออกรถ ฤกษ์ลงเสาเอก ฤกษ์ผ่าคลอด ฤกษ์แต่งงานนะคะ หรือ <coughs> อื่นๆ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันเนาะ ใครที่อยากจะให้อาจารย์ออกแบบลายเซ็นให้นะคะ สอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละ ทีนี้อยากให้กดติดตามเพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ชื่อ Virada AngelBless ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาอาจารย์จะแจ้งข่าวอะไรเนี่ย อาจารย์จะแจ้งทางเพจ Facebook ตรงนั้นเนาะ จะได้เห็นทั่วถึงกันนะคะ และในเรื่องสาระดีๆเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับวิธีการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนาะ เอาละค่ะ ใครที่ยังทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะ หรือรู้สึกว่ามีปัญหา นะคะ รู้สึกเหมือนกับเครียดนะคะ มีความกังวล อยากให้ลองฟังคลิปนอนสมาธิ ลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝึกจิตใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งหรือคนที่เราต้องการในขณะที่เรานอนหลับ นะคะ ตั้งใจนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่ตอนนี้กำลังพยายามสู้ชีวิตฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆอยู่นะ ก็ขอให้มีชัยชนะ มีความสำเร็จนะคะ ขอให้ อ่าผ่านพ้นนะคะ ทุกอย่างไปได้ด้วยดี ขอให้ได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อย่างเต็มที่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิ์ประสาทพรให้กับพวกเราที่ฟังคลิปนี้อยู่ด้วยเถิดนะคะ ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเศรษฐินีกันทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานนะ เอ่อ ขอให้มีแต่คนรักคนสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุน และขอให้ความรักสุขสมหวังเช่นกันนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยจะเดินทางไปไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ขอให้มีแต่พรดีๆจงเกิดกับคุณนะคะ ทุกคนอาจารย์รักมากๆเลย แล้วก็ขอบพระคุณมากสำหรับทุกการสนับสนุนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก็แชร์คลิปนี้ให้คนอื่นๆได้เห็นด้วย นะ ก็เป็นวิทยาทานอย่างหนึ่ง นะคะ แล้วก็เป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆ พรที่อาจารย์ให้ไปก็ขอให้เราได้แชร์ต่อให้คนอื่นๆเนี่ยได้รับพรเช่นเดียวกันด้วยนะคะ กลับมาฟังคลิปนี้ซ้ำๆหลายๆครั้งนะคะ เพราะว่าพรที่ให้ไปเนี่ยเราได้รับสิ่งดีๆ ฟังหลายๆรอบพลังงานดีๆ ก็จะได้ไหลเวียนอยู่กับเรานะคะ เราเลือกได้ว่าเราจะฟังอะไรนะคะ และสิ่งสำคัญเลยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยว่า เราต้องการปรารถนาอะไรนะคะ ปลดปล่อยพลังงานดีๆออกมานะ จะเขียนอะไรจะพิมพ์อะไรนะคะ ขอให้เป็นสิ่งดีๆที่คุณปรารถนา เขียนอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นนะคะ อาจารย์เชื่อแบบนี้นะ ส่วนตัวก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ และขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย รบกวนติดตามคลิปดวงความรักที่จะออกตามมาหลังจากนี้ด้วยนะคะ ก็กด subscribe ไว้เลยและกดกระดิ่งด้วยจะได้เห็นเวลาที่คลิปใหม่ๆออกมาเนาะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ